ในชุดที่2คือ Color and White เพลงแรกที่ปล่อยออกมาคือเพลงโลกใบใหม่
อืมโลกใบใหม่อืม
แล้วผมว่ามันเป็นเพลงเจ๋งมันมีความแบบมีความเป็นไฟเอาแล้วก็มีความเป็นเหมือนแบบ musical ด้วยผมรู้สึกว่ามันมีความแบบเป็น musical อ่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่าใช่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 
ก็มันมีลายที่น่าสนใจอยู่2 อันที่ผมว่าสำหรับกีตาร์โปร่ง
อืม อ่า
ก็มีอันนึงคืออยู่ไอ้ตรงท่อน bridge ใช่ไหม
อ่าใช่มันจริงๆแล้วมันอยู่ในฮุกนั่นแหละมันอยู่ในฮุกตลอดเลยลายแรกมันจะเล่นอย่างนี้
อ่า
ผมชอบมากแต่มันดูน่ารักนะ
อ่า แต่ว่ามันฟังสวยมันมีความเป็นคลาสสิกอะ
ใช่มันเป็น classical ใช่
ใช่ไหมครับมันอยู่บนคอร์ดอะไรบ้างมันมี C ใช่ไหมครับ
C
แล้วก็ G
G C
C A minor
A minor D minor
แล้วก็ D minor G กลับมา C ก็คือเป็น1
G
5 1 6 2 5 1ใช่ไหมครับ
1 6 2 5 ใช่ ใช่
นี่คือ harmony ทีนี้ที่โฟเล่นคือมันเป็นเหมือนเป็น
อ่า
broken chord เป็นลาย
ใช่แล้วก็เล่น
ที่คล้ายๆ classical
inversion ของมัน
อ่ะหลังลองเล่นด้วยกันทีหนึ่ง
อ่ะ one two three four อ่า
เพราะฉะนั้นลายที่เล่นคือเราก็จะเห็นว่าไอ้ตรงคอร์ด C มันก็คืออยู่เหมือน C อย่างเงี้ยแหละแต่ตัดเหลือแค่3สายล่าง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ใช่ไหมครับแล้วพอเป็นคอร์ด
อ่าใช่
G
ทีนี้ อ่า อ่า
เพราะจริงๆมันมองเหมือน G แบบนี้ได้เลยเนาะ
ใช่ใช่ได้ได้ได้ใช่
คอร์ดทาบแต่ว่า อาจจะโฟอาจจะปล่อยนิ้วไม่ได้ท่าไว้เพราะว่ามันมีอิสระที่จะ
ใช่ใช่
สลับอะไรได้มากกว่าใช่ไหมแล้วก็กลับมาเป็น C
ใช่ กลับมาเป็น ใช่
ขึ้นด้วย C ขึ้น
จงใจเล่น inversion มันคือตอนแรกคอร์ดแรกเป็น
อ่า
C ใช่ไหม
อ่า
ขึ้นที่ root
อ่า
แล้วก็ไปพอแวะไปคอร์ด G ปุ๊บ พอเราจะกลับมา C เนี่ยไม่อยากให้มันซ้ำเราเลยไปที่ first inversion
ก็เหมือนมีเขาเรียกว่า voice leading ที่วิ่งจาก
ใช่ใช่ตาเออใช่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 ไอเดีย
ถูกไหมนี่คือไอเดียใช่ไหมครับแล้วก็มันเหมือนระหว่างที่เราเล่น broken chord ไปอ่ะมันมี
อืม
melody อยู่
มี accompany ด้วยอ่า ใช่ ประมาณนั้น
แล้วถ้าคือเล่นให้เข้าใจง่ายก็คือ
อ่า
ใช่ไหม
ประมาณนั้น
แล้วทีนี้
แล้วก็ไป
เราไป A minor
A ไม่ได้เป็น
ก็เล่น root ละแล้ว A ละ
อ่า แล้วพอ D minor เล่น first inversion เหมือนกันก็คือเล่นตัว F ใช่แล้วก็ตัว G สุดท้ายเล่น
โอเค
second inversion เป็นตัว D
เพราะเราจะเห็นไอเดีย voice leading คือมี melody ที่ผสมอยู่คือมี ผมจะพยายามเล่นให้เป็นแนวนอนจะได้เห็น
อ่า
melody กันเนาะแบบใช่ไหมแล้วก็มี
อ่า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  อ่า อ่าประมาณนี้อ่า
แต่ว่ามันก็จะมีไอไลน์ตรงนี้ได้ยินอยู่ระหว่างที่
อืมอืม
เล่นไอตรงเมื่อกี้ไปอ่ะลองเล่นทีได้ไหมครับแต่คนน่าจะได้ยินกันละ
ใช่ใช่ อ่ะ one two three four อ่าประมาณนี้
อะไรประมาณนี้แล้วมีอีกอันหนึ่งที่โหน่าสนใจมันมีท่อนโซโล่กีตาร์โปร่งที่เป็นลายปึ๊ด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 ครับ
อืม อ่า อ่ารัวรัวรัวๆอืม
อันนั้นเล่นยังไงครับลองเล่นให้ดูได้ไหม
อ่ะ อ่ะ one two three four
โหมันยากเหมือนกันนะ ลายเร็วจีเลยเพลงนี้เร็วมากใช่ไหมครับเมื่อกี้เล่นผิดไปนิดนึงปูก็ต้องซ้อมแหละอันเนี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ปู่ก็จะต้องเล่นเป็น อ่า ใช่ใช่ใช่ก็เป็นพังอ่ะ
ครับคือ rhythm มันก็คือเล่นเหมือนแค่เหมือน C ใช่ไหม E แล้วก็
ใช่ใช่
A G
ใช่
แต่แค่มันเร็วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วทีนี้ลายที่เล่นนั้นมันก็เหมือนเล่นลายที่เราได้ยินมาทางเพลงก็จะมีอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมปึ๊บมันคืออะไรบ้างครับมันคือดีด
อะไรประมาณนี้แหละ อันนี้เล่น alternate picking ล้วนๆแต่ว่าจะไล่
อ่า
step ลงมา
ปั่นกีตาร์โปร่ง
ใช่
อ่า
เพลงนี้มันจะวนเวียนอยู่กับไอ้พวกเนี้ยไอ้โน้ต inversion ต่างๆอะไรเงี้ยแถวๆนี้ครับ
อ่า ไอโน้ต ก็มีความเป็นเหมือนเป็น classical ลายพวกนี้ก็คือ
คือ
classical ก็ได้ยินบ่อย
classical ซึ่งผมอ่ะจริงๆเพลงนี้มันคือคำว่าโลกใบใหม่ของเพลงใช่ไหม
อืม
เราพยายามที่จะพามันออกไปทัวร์จริงๆแล้วไอเดียเพลงนี้มันเหมือนเพลงอินเดีย
อ่า
ที่ผมคิดมาแต่แรกอ่ะมันคือ
อ่า
ในเพลงมันมีแบบตุ้ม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 มันมีลายนี้อยู่ด้วยคือ
เออเป็นความเป็นอินเดีย
ผมอ่ะนึกกันถึงไอ้พวกแบบเวลาอินเดียเขาจะแบบตาตะกะตะกะตาแบบเวลาเขาตีกลองทับล่า
อ่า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 
อินเดียเขาจะชอบท่องกันเป็นแบบตาตุกุตุกุตุ้มตุ้มอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ผมเลยนึกถึงอันนั้นแล้วแบบตุ้ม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 อ่านทำย่อยให้มันง่ายลง
แต่อันเนี้ยนึกถึงเสียงพวก steel drum เหมือนกันนะ
อ่ะประมาณนั้นหรือพวกตัมบ้าอะไรเงี้ยแล้วก็ไอ้ตืดๆเนี่ยคือผมแบบ
ใช่ไหมอ่า อ่าอ่า อ่า
เรามั่วเอาเองว่ามันคล้ายๆแบบเราอยากได้อะไรที่มันเหมือนซิต้าอะไรเงี้ย
แล้วก็วิ่งวิ่ง
ปะเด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 อะไรเงี้ยคือจริงๆก็คือเอาอิทธิพลมาเอามาย่อย
อ๋อ อืม แต่ซึ่งจริงๆถ้ามองจริงเพลงนี้คือคีย์ C
คือคีย์สี่
ใช่ไหมแล้วโน้ตที่เล่นมันก็คือ C major scale เลยแต่เราจับทีละทีละเขาเรียกว่าวิ่งไปตาม
ง่ายๆเลย
sequence
ใช่ใช่ใช่ ประมาณนี้
อะไรประมาณนี้เลยถูกไหม
ถอยไปเรื่อยๆใช่
แล้วก็แค่วิ่งไปตาม sequence ตรงนั้นนะครับโฟนเล่นช้าๆให้ดูอีกสักทีว่ามันคืออะไร
ใช่ใช่ นี่ช้าๆนะ อ่ะสรุปนะแล้วก็สรุป กระโดด
ใช่ไหมก็คือมันจะมีไอ้โน้ตที่เล่นมาคือลายเนี้ยจะเล่นทุกครั้ง
โมซาร์ท ใช่
แล้วก็สรุป
แล้วก็ไปสรุปเปลี่ยนที่ตอน
อ่า ครั้งแรกจะมีความเป็นคลาสสิกใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็รอบสอง สรุปด้วย จริงๆนี่คลาสสิกนะ
คลาสสิกเหมือนกันใช่
ตาดาดาปาดาดาปาดาดาปาดาดา
ก็คือเขาเรียกว่าเหมือน motif เดียวกันลายเดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนรูปจบมันก็เหมือนมีคนคุยกันละถามตอบอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็รอบที่สาม
อ่า เปลี่ยนโน้ต ใช่ ใช่ใช่ แล้วก็ รอบสามซ้ำอันแรก
อ่า
แล้วก็
แล้วสุดท้ายอันที่สี่ต้องสรุปไปทั้งประโยคละ
รอบสุดท้ายเปลี่ยน ต้องสรุปจ้า
ถามมันมีแบบ
อ่าใช่
ใช่ไหม
ใช่จริงๆโซโล่มันเหมือนถามตอบอ่ะ เพราะว่าเพลงนี้จริงๆไอเดียมันเป็นถามตอบมาแต่แรกท้องฟ้ากว้างใหญ่เธอว่าไหมไม่รู้ฉันกลัวเมฆก้อนใหญ่
อ่ามีความคลาสสิก อ่า อ่า ใช่ไหม
อันนี้เหมือนกันตะดะดะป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 ะปะเอ๊ะอะไรอ่ะแล้วก็มา
อ่า ตอบถามตอบ
ตอบตะดะดะตะดะดะ ปะดะปะดะปะปาไงแล้วก็ถามใหม่แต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 ่แล้วก็สรุปให้คุณเลยแต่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 
อ่าอ๋อ อ่า อ่าอะไรอย่างเงี้ยก็นี่คือไอเดียใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ย ไอเดียเป็นอย่างงี้
ซึ่งในดนตรีไอ้ถามตอบเนี่ยสำคัญมากเลยใช่ไหมครับเขาเรียกสมัยเราเรียนเขาเรียกอะไรนะ
สำคัญ ใช่
antecedent consequence อะไรสักอย่างอะ
โหจำไม่ได้แล้ว
ยากมากแต่จริงๆผมว่าปัจจุบันเราก็เรียก question answer ถามตอบง่ายกว่าใน blues ก็ใช้เยอะ
ใช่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 ถามตอบ อืม
ใช่ไหมตอนนี้มันอยู่ในมุมของมีความเป็น classical หน่อย
ใช่
นะครับอันนี้ก็คือเพลงโลกใบใหม่
โลกใบใหม่
มันมีลายโซโล่กีตาร์ไฟฟ้าอยู่
อ่า
ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นดันสายใช้ fuzz อะไรเงี้ยแต่ผมเราคุยกันเมื่อกี้จริงๆไม่ใช่ใช้อะไรครับ
เป็นสไลด์ฮะ
อ่า
ผมเตรียมมาแล้วว้าว
เออปูลองเล่นให้ดูเดี๋ยวผมเล่นคอร์ดให้
มาลองดูนะครับ อืม
อะไรประมาณนี้นะครับเสียงมันก็
ครับ มันก็จะซ้ำกันอยู่อย่างเงี้ยวนๆเป็นแบบ ลิกๆกันนะฮะ
อ่า
ซ้ำๆกันอยู่นี่
ทำไมถึงต้องใช้สไลด์ครับ
น่าจะเป็นไอเดียของแหลมนะที่เขาเหมือนแบบฮัมมา
อ่า อ๋อมันมีหางเสียงมันมีแบบการเชื่อมโน้ต
อ่า มันการเชื่อมมันแบบก็เลยอ่ะมาสไลด์
สไลด์ก็สไลด์โน้ตที่เล่นเมื่อกี้มันมีโน้ตอะไรบ้างครับมีคือผม
จะขึ้นด้วยตัวหกนะฮะ
อืม อ่า
ตัวลาลาซอนมีฟา เลมีทีโด
อ่าแล้วก็ซ้ำไปใช่ไหม
ตามไปเรื่อยๆใช่มันก็
คือผมมองว่ามันน่าจะอยู่บน C คอร์ดเดียวแหละไอ้ลายนั้นก็คือมันแค่เหมือน passing อ่ะ
ใช่
อ่าครับมันก็คือก็โน้ตในคีย์หมดเลยแต่ขึ้นตัวลาซึ่งเป็นไม่ใช่คอร์ดโทนของ
ใช่
C มันเลยเตะหูด้วยมั้ง
อ่าใช่
ใช่ไหม เวลาแต่งเพลงแต่งเมโลดี้ไอ้นี่ก็ช่วยเนาะเหมือนขึ้นโน้ตที่เป็น
ใช่
tension น่ะ
ใช่ครับ
มันทำให้แบบ
ตัวเก้าหรือ
เออ
ไอตัวที่มันแบบแปลกๆใช่ครับ
สี่ ตัวหกแต่ว่าต้อง resolve ถูกไหมมันต้อง
อ่า ใช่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 
จะไปค้าง มันก็น่าจะหลอนอยู่อะนะเหมือนแบบ
อ่า
มันก็ resolve แต่ตัวแรกทำให้มันเตะหูนะครับมันก็ไอเดียหนึ่งถ้าแต่งโซโล่แต่งอะไรก็ทำแบบนี้ได้ถ้าอยากให้มันแบบปุ๊บ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
โอเคอันนี้ก็เพลงโลกใบใหม่นะครับ